สวัสดีทุกคน ผมโบ๊ทละวางทางนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเต็นท์ตัวใหม่ของผม ซึ่งเต็นท์ตัวนี้เป็นเต็นท์ที่ผมไม่เคยใช้งานมาก่อน มันเป็นเต็นท์แบบกระโจม เป็นเต็นท์ที่ค่อนข้างเบาและเบามากๆเลยแหละ ในสเปคเนี่ยมันบอกว่า 1.5 โล แต่ผมคิดว่ามันเบากว่านั้นนะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ onetigris ซึ่งเป็นแบรนด์ของประเทศจีน แต่ว่าก็เป็นที่ยอมรับในยุโรปในอเมริกากันนะ เพราะตัวนี้ก็มีคนใช้เยอะ ที่ผมบอกว่าเต็นท์ตัวนี้มันใหม่สำหรับผม เพราะว่าผมไม่เคยใช้เต็นท์แบบกระโจมมาก่อน เต็นท์แบบกระโจม ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ TP ซึ่งเป็นชื่อของพวกแบบกระโจมของชนเผ่าอินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเคยเห็นในหนังในอะไรเนี่ย มันจะเป็นกระโจมใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้มันก็คือรุ่น tipinova ก็คือเป็นเต็นท์แบบ กระโจมนั่นเอง เบามาก ข้อเสียของเต็นท์ตัวนี้ก็คือว่า มันไม่มีเสามาให้เลย เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะว่าข้างในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง เนี่ยอย่างกับหมอนเลยอะดูดิ เห็นปะเพราะว่ามันไม่มีเสา มันเลยเบาป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันกางยังไงและมันมีอะไรข้างในบ้างป่ะ อ่ะ ที่ให้มาในเต็นท์ก็จะมีแค่นี้ครับ มี ถุงใส่เต็นท์ของมัน แล้วก็สมอบก ถุงใส่สมอบก สมอบกก็ให้มา 2 4 6 8 10มี10ตัว สมอบกเป็นอย่างดีเลย เบา ให้มา10ตัวเนาะแล้วก็ให้เชือก มาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มา เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ย เต็นท์มันค่อนข้างที่จะ เบามากดูจากผ้านี่คือผ้า 20D ไนลอนนะครับข้างในก็จะโคลสกันน้ำไว้ด้วยกันน้ำได้ประมาณ 2,000 mm ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาว่าด้านไหนด้านบนด้านไหนด้านล่าง เพราะว่ามันจะมียอดแหลม นี่ยอดแหลม มันจะมีหู อยู่ตรงนี้แสดงว่านี่อยู่ด้านบน แล้วก็ หาประตู ประตูอยู่ไหน ประตูหายากพอๆกับเนื้อคู่อ่ะเพราะว่า เนื้อคู่มันมักจะอยู่ประตูถัดไป เอ้ยประตูอยู่ไหนวะ หาประตูก่อนนะ อ๋อนี่ประตูอยู่นี่โอเคประตูมันจะเป็นซิปอย่างนี้ นี่ โอเคประตูอยู่นี่ เราจะเอาประตูไว้ด้านหน้า เมื่อเราจัดทรงได้แล้วก็ เตรียมตัวปักสมอบก อ่ะไป ไอตัว เชือกที่อยู่ตรงสมอบกเนี่ย มันสามารถที่จะ เลื่อนระดับได้ เนี่ยมันจะมีตัวนี้ซึ่งเขาให้มา ดีเลยอ่ะมันก็สามารถที่จะปรับระดับเหมือนเข็มขัดอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ เราก็สามารถรูดได้ เมื่อเรายึดครบหมดทุกจุดแล้ว ทีนี้เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรหาเสาขึ้นมาใส่ตรงนี้ เพื่อที่จะทำเป็นหลังคา ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราต้องหาเสามาเองในการทำหลังคาตรงนี้ แต่พอดีว่า ผมใช้ ขาตั้งกล้องแทน เป็นแบบโมโนพอด เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย มาทำเป็นเสาแทน อ่ะ แต่ว่าไอ้ตรงมุมเนี่ยมันคม ผมต้องใช้ ผ้าเนี่ย พันไว้หน่อยเดี๋ยวเต็นท์มันขาด เพราะว่ามันต้องการที่จะทำให้เบาเขาก็เลย ออกแบบมาให้ ไม่มีเสา ให้เราไปหาเสาเอาเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เสาของพวก trekking เดิน บนเขาอะที่เขาเดินเขากันอะเขาก็จะใช้ไอ้ไม้ตัวเนี้ย แทนเสาค้ำยันหรือไม่ถ้าเข้าไปในป่าไม่มีก็อาจจะต้องไปเลื่อยเอาเอง ไอเนี้ยเราก็ปรับขนาด ตามความตึง ของเต็นท์ตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปปรับข้างในได้ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน อ่ะ ถ้าฝนตกเราก็ ปิดตรงนี้ เดี๋ยวเราพาดูรอบเต็นท์ ลมจะเข้าได้หน้าร้อนก็ใช้ได้เนี่ย ปะ มันจะมี ตะข่ายตรงนี้ลมเข้า ด้านล่าง ก็จะมี ลมเข้าได้เหมือนกันเป็น มุ้งลวดอะ ตะข่ายเห็นไหม เย็นสบายไม่ต้องห่วง ป่ะ นี่ก็ เรียบร้อยแล้ว เต็นท์ tipinova ของ onetigris เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีพื้นที่ใช้สอยเป็นยังไงบ้างป่ะ ตรงนี้เขาก็จะมี จุด ตรงนี้ให้นะ แต่ว่า ด้านนี้ไม่มี ด้านนี้ไม่มีเพราะว่ามันเป็นซิปเขาไม่ได้ทำไว้ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปปิดประตู ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องยุงเลยนะเพราะว่าเขาจะมี มุ้ง ซิปให้ตรงนี้ เห็นป่ะด้านล่างตรงนี้จะมีมุ้ง หมดทุกมุมเลย เขาก็จะซีล กันน้ำไว้ให้ตรงนี้ ดูข้างบน มีมุ้งออก ข้อดีของเต็นท์แบบนี้คือ ข้างบนมันสูง พอข้างบนมันสูงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าเต็นท์ที่ต่ำๆแต่ว่ามันจะไม่มีหน้าต่างเท่านั้นเอง ผมสูง172ก็นอนหรือว่าจะนอนอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ก็ถือว่าได้อยู่ หัวก็ไม่ชน เนี่ย สองคนนอนอย่างนี้ก็ได้ เอาหมอนวางหมอนตัวเดียวกันวาง แล้วก็นอนอีกคนนึงก็นอนขาชี้ไปด้านนู้น แต่ถ้าปะมาคนเดียว ก็นอน เต็มๆเลยอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็วางสัมภาระตรงนี้ก็สามารถวางสัมภาระได้ คือเต็นท์แนวกระโจมเนี่ย มันจะดีตรงนี้มันจะดีตรงที่ พื้นที่ใช้สอย ได้หมดเลย สามเหลี่ยมตรงนี้มันก็จะเป็นของเราด้วยเนี่ย ก็โอเคนะ กว้างด้วยเนี่ย สบาย ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะ ได้เก็บไอเดียในการซื้อเต็นท์ แนว bell tent หรือว่า tipi จริงๆไอ้เต็นท์แนวเนี้ยผมว่านะมันเป็นเต็นท์ที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว สมัยแบบพวกมองโกเลียหรือว่าพวกอินเดียแดงอะไรชนเผ่าอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะใช้เต็นท์ในรูปแบบลักษณะนี้ทั้งนั้นเลย มันเก็บความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันป้องกันหนาวได้ดีแล้วก็มันก็ไม่ร้อน ถ้าสมมติว่าอยู่ในหน้าร้อนเนี่ยมันก็ไม่ร้อนมันก็ร้อนแหละแต่ว่ามันไม่ร้อนมาก เท่าเต็นท์ทรงอื่นเพราะว่ามันเป็น หลังคาแหลมขึ้นไปไง ผมว่าก็โอเคนะถ้า จะต้อง แบกเต็นท์แบบนี้ไป เดินทางแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถที่จะกาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกางบนพื้นปูนอ่ะ พื้นตามศาลาวัดหรือตาม พื้นบ้านอ่ะเพราะว่ามันต้องตอกสมอบกมันต้องยึดสมอบกแล้วก็ มีเสานี้ ยิงขึ้นไป เพราะฉะนั้น ก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันครับว่า เต็นท์แบบไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมอยากได้เต็นท์ที่มัน เบาแล้วก็ เฟี้ยวฟ้าวนิดนึง นะไป อย่างนั้นวันนี้ผมก็คงต้อง จบการรีวิว เต็นท์เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ สายแคมปิ้งเหมือนกันนี่อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับ คนที่ชอบเต็นท์ แนว กระโจม เผ่าอินเดียแดงนั่นเอง โอเคขอบคุณมากครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม กด subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อที่ผมจะนำเรื่องราวมาเสนออีกไม่ว่าจะเป็นการรีวิวเต็นท์รีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งหรือว่าการเดินทางนั่งคุย อะไรพวกนี้ถ้า มีคอนเทนต์หรือว่า อะไรดีๆผมก็จะเอามาแนะนำแล้วก็เอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ดูกันขอบคุณที่ติดตามครับยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้โบ๊ท La Vang Tang ต้องขอตัวเก็บเต็นท์ก่อนและเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ